แสง
พี่แสง
ห้ามพูดชื่อถูกปะ
กูแพ้แล้วเกมเนี้ยบุ๊กว่า
ห้ามต้องห้ามพูดชื่อ ก็ห้ามพูดชื่อพอมันห้ามมีคำตอบ
มึงจะพูดทำไม
อันนี้เขาอันนี้เขาก็มาถูกนะ
ไม่ ไม่
เราอาจจะอาทิตก็ก็ก็เป็นไปได้ถูกปะ
อ๋อ โอ้โหเราไม่โอ้โหเราไม่สิขอโทษขอโทษเราเราขอโทษเราขอโทษเราขอโทษ
ใช่ไหม พี่พี่ฟอสตั้งใจประมาณนั้นประแสง
อ่ะเราขอโทษ
แสง อาทิตย์
อะไรถูกไหมเพื่อไปถึงเต
อ่า
อ่า
ตะวันถูกไหม
เอาใหม่เอาใหม่
อ่า
อ่าอ่า
อ่ะฟอนมาก่อนฟอนมาก่อน
พี่
แสง
อา
ทิศ
เอาลองเอาตัวเอาใหม่เอาอีก
คิดว่ารู้ไหมคะ ว่าอันนี้คือหมายถึงเตตะวัน
เอาตัวอย่างอีกเอาตัวอย่าง
ไม่แต่ฟอนเข้าใจเข้าใจใช่ไหม
อ๋อรู้ละเดี๋ยวเราเตรียมเราให้แฟนๆทายดีกว่าสักอันหนึ่ง
อ่ะ
อ่า อ่า
เป็นคนนะคะ
เป็นคนนะครับเอาบุ๊กก่อนนะ
เราสามารถพูดชื่อคนอื่นได้โดยที่ห้ามพูดชื่อโอเค
ใช่ใช่ใช่
แต่ได้พยางค์เดียวนะ
โอเค
เออ
โอเค เริ่ม
รุ่น
ใหม่
น้อง
ใน
G
M
M
ใกล้ เออเออ
อันนี้คือถูก แต่ประเด็นคือเมื่อกี้ใกล้แล้วจะตอบว่าอะไร
ใกล้เกิน อ๋อ
อ่ะดูมีความหวังไหมคะ
บุ๊ก
โอ้ยบุ๊
อาจจะเป็นผมเองที่เป็นจุดอ่อน
กทำไม ไม่อันนี้คือตัวอย่างเพื่อทำให้ว่ามันดูยาก
อ่า
จริงๆแล้วซิงกันอยู่แล้ว
โอเค
ซิงกันอยู่แล้ว
ถูกไหมโอเคเพราะฉะนั้นฟอร์บุ๊กมาประจำที่ฝั่งนี้ครับ
ได้ครับ ครับผม
พี่ฟอร์พี่บุ๊กมาฝั่งนี้กับพี่มิ้นแล้วเดี๋ยวแฟนๆจะอยู่ด้านนู้นนะ แล้วเดี๋ยวอีกทีมหนึ่งเดี๋ยวเราสลับฝั่งกันเพื่อให้ด้านนี้เห็นบ้างนะคะ โอเค ถ้าแฟนๆสี่คนเป็นคนไทยหมดนะคะคนมีต่างชาติคนหนึ่งใช่ไหมคะ โอเค เออ English โอเค
โอเค
อ่ะแฟนๆ ยืนเป็นแนวนอนได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ช่วยๆกัน แฟนๆ ช่วยกันค่ะ so คุณอิง right uh, so where are you come from ฮ่องกงอ๋อ but you can speak Thai นิดหน่อย
อ่าโอเค
รอดแล้วรอดละ โอเคเดี๋ยวเราช่วยๆกันนะคะ
โอเคครับ
พี่พีพีพี่ออย พี่อิง พี่ออโอเค ถ้าพร้อมแล้ว หมวดคือสถานที่สำคัญในโลกนี้นะ
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วสองนาทีนะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
โอ้โห
นี่มันนับเป็นพยางค์ไปแล้วนะลูกหูเนี่ยอ่ะเริ่ม
อืม
ทะ
ฮะอะไรวะ
ทะ
ฮะ
อะไรจะต่อ
ฮะ
หรือเราเริ่มใหม่ก็ได้นะ เริ่มใหม่ก็ได้
อ่าฟอนเริ่มอ่าฟอนเริ่ม
อ๋อ
อ่าฟอนเริ่ม
ลูกเร็วเวลามันเดิน ไม่เอาท่าช่วยสิลูก
ไม่ไม่ท่าไม่ท่าต้องต่อต้องต่อ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่พยายาม
ทอสม
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอา
เมื่อกี้จะเป็นการซ้อมนะคะโอเค
อ๋อห้ามทำท่าด้วย
ห้ามทำท่า แล้วเวลามันมันมัน
อ่า
อ๋อห้าม
มีจริง
เอา
ทำท่า
เดี๋ยวเราเริ่มเวลาใหม่ให้โอเคนะคะโอเคเมื่อกี้มันแค่ซ้อมนะ
ขอขอเวลาใหม่ได้ไหมครับ
โอเคนะ
อันนี้แค่ซ้อมครับ อันนี้แค่ซ้อมครับ
โอเคโอเค ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
อ่ะฟอนเริ่มก่อน
อะไรอ่ะ
เปลี่ยนไหมหรือเราจะเปลี่ยนไหม
ไม่ไงอะ สูง
พีพีระมิดพีระมิด
เออ
รู้ได้ไงอะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ฮอตฮอต
ฮอต
มาก
มาก
ซาฮาราทะเลทราย
ไม่ อ่า
อ่ะ
เอ้ย อะไรเนาะ
อะไรก็ได้พูดเลยพูดเลย
ฮา
โอ๊ย
ไม่ได้คำตอบไม่ได้
อ่ะอันนี้ได้ อันนี้ได้
ยีบ
ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะ
ซิก
ฮะ
ถูกค่ะฟูจิถูกค่ะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะอันนี้คือที่ไหนเนี่ย อ๋อ
คัน
เกาหลีเกาหลี
มึงว่าฟอสเข้าใจกติกาผิดแน่เลยอ่ะ
คันไงเกาไง
เกาหลีสถานที่สำคัญในเลขข้างในเกาหลี สถานที่สำคัญในเกาหลี
คยองบกกุ้ง
เมือง
วัง
สูง
เมืองหลวงชื่อว่าอะไร
นำซาง
เมือง
เมืองหลวงชื่ออะไร
โซโซ
โซลแล้วสูงสูงๆเรียกว่าอะไร โซลอะไร
สูง
ตึกตึก
ถูก
อ๋อ
อ่า ผมเริ่มก่อน ที่ไหนเนี่ย อ๋อ สิงห์
โต
สิงคโปร์
มีอะไรมีอะไร
เสือ
ถูกค่ะ คุณพี่ที่เก่งมากค่ะ
เออ
คุณอิงสู้เขาค่ะ
โอ้โหที่ไหนวะเนี่ย
เม
ข้ามไหม
เมไหนอะเมกา
ที่อเมริกา a very famous place in America
ปีน เดิน
ภูภู
ที่มีเขาที่มีเขาเรียกว่าอะไร
เอเวอเรสต์
ไม่ที่อเมริกาอีกอันหนึงค่ะ
เอาขอขอข้ามครับ ขอข้ามครับ ขอข้ามครับ อ่ะ
อ่ะ
ชื่อตัวเองเลยค่ะ
พีพีเกาะพีพี
ถูกค่ะ โอเค
เกม
อันนี้โบนัสนะ ห้ามพูด อุ๊ย ยากไป
ไม่มีใครโกงทั้งนั้นเลย
ห้ามพูดเกินสิบพยางค์แล้วจะได้โบนัส
กัน อุ้ยมันยากเหมือนกันนะตอนแรกคิดว่าง่าย
อ่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
ถ้าพร้อมแล้วอ๋อไม่รู้จัก
โอ้โหมันยากที่โอ้โหขอเปลี่ยนได้ไหมครับไม่รู้
อ่ะพี่มินให้เลือกเอง
อ่ะ
อ่า
ว่าอันไหนที่เราจะใบ้เขาสิบสิบพยางค์
โอ้ที่ไหนเนี่ย
อันนี้น่าจะง่ายสุด
อ่าโอเค เราสาเราไม่ไม่สามารถพูดคำนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ โอ้นี่เราเล่นกันมาเรา
โอ้ยาก
อ่ะ
เราเรายังไม่เข้าใจกติกาเลยนะคะตอนนี้ โอเค
เริ่มเลยแล้วกัน
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
อิน
เดีย
สัก
ทัชมาฮาล
ป่า
สัก ฮะ สัก
สัก
สักอะไร
สัก
สักอะไร
สักกวาหวานอื่นมีหมื่นแสน
ที่อินเดีย
สักอะไรนะเพื่อน
ที่อินเดีย
ศักดิ์สิทธิ์ไง
ที่อินเดีย
อ๋อ
อะไรวะ
ที่อินเดียมันจะมีอันหนึ่งที่แบบว่าดังมาก
ศักดิ์สิทธิ์ ว่ายน้ำ
เอ้ย
ทะเลสาบทะเลสาบ
ไอ้ไอ้ถึงถึงแม้ว่าถือถือว่าไม่ได้ยิน
คงคาแม่น้ำคงคา
ถูก
โอ
เออ
ค่ะ โอเค
้ สุดยอดขอบคุณมากครับที่ช่วยพวกเรา
โอเคค่ะโอเคงั้นทีมนี้ได้ไปหกข้อนะคะ
ทุลักทุเลมาก
Think it's okay โอเค อ่ะสองมือมาอยู่บ้านนี้บ้างฝั่งนี้จะได้เห็น
อ่าโอเค
โอเคครับ
ตอนนี้ฟอร์ดบุ๊คเข้าใจกติกายังนะ
เข้าใจแล้วครับ
โอเค ไม่ไม่แต่จริงๆแล้วมันยากเพราะว่าสถานที่มันยากมาก
มันยากมันยาก
เดี๋ยวแฟนๆขึ้นบนไดนู้นได้เลยนะคะ
ซิงค์ไหมล่ะเป็นไง โคตรซิงค์
ซิงค์ไหม
สักอะไรล่ะ
ซัก ซัก สักกวา
มึงมึงตอบอะไรนะ มึงตอบอะไรนะ สัก
ศักดิ์สิทธิ์
สักแล้วสักสักวาคืออะไรนะฮะ
อ่า คุณ คุณฉาดคุณกุ้งคุณไมค์
สักฮะ ร้อน
คุณกิ๊กคนไทยหมดเลยนะโอเคเพราะนั้นช่วยกันได้ทันที
อะไรนะกร อ๋อสักวาคือกรเหรอ
อ่ะ ฟอสบุ๊ก
ครับ
พี่ๆเขาฝากบอกว่าเขาอะเข้าใจกติกา ฟอสบุ๊กช่วยเข้าใจกติกา
เข้าใจตัวเอง
ได้ครับ
โอเค
ก็คือพูดได้พยางค์เดียว
ขยับเข้ามาใกล้ๆได้
อุ้ยแต่มันยาก
ห้ามใบ้
คนละพยางค์
นะ มัน
ขยับเข้ามาใกล้ๆได้ครับ โอเค
อธิบายไม่ถูกอ่ะ
ห้ามใช้ท่าด้วย พูดได้คำเดียว
ห้ามใช้ท่า
อ่ะ
เฮ้ยมองตาก่อนไว้เพื่อนมองตาก่อนซิงค์รอบนี้ซิงค์ชัวร์เมื่อ
พยางค์เดียว
มองไปก็ไม่ช่วยอะไร
กี้วอ มาเอากูให้มึงเริ่มอ่ะ
โอเคสองนาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
หูยมันมันไม่รู้ไงว่าที่เนี้ยคืออะไรอ่ะ
มันมันต้องใบ้คำต่อกันไง
ขอเปลี่ยนคำได้ไหมครับ อันเนี้ย
ต้องมีความหวังสุดๆเลยตอนเนี้ย
อ๋อ
โอเค
อ่ะ
อันนี้ได้ครับ
อ่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ให้เริ่ม
อยู่
ฮะ
อยู่
ยู
อยู่ อยู่
ยู
อยู่
ยู
ดู
เวลาเริ่มแล้วเร็ว
โอ
ฮะ โอ
หอไอเฟลปะคะ
อ่ะ ถูกแล้ว โอลิมปิกไง
รู้ได้ไงอ่ะต่อ
ดูมีความรู้
อ่ะปุ๊กเริ่มปุ๊กเริ่ม
ไม่มีความรู้เลย
อ่ะ
โอ้ย อันนี้ง่าย
อ่ะ
ไทย
เชียง
ลาย
ใหม่
เชียง
เชียงใหม่ครับ
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่โว้ย
ดอยถูกแล้วดอยอะไร
สูง
ถูกค่ะ
ถูก
โอ้ยอันนี้คือที่ไหนนะฟอนเริ่มมา
ทะ
ฮะ
ทะ
เล
ทะเล
ไม่ใช่ที่ไทย
เฮ้ย
ก็เขาถามว่า
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เขาถามว่า
เอาเอาฟอนเอาไม่ทะเล
ทะเล ถูกค่ะ
เออ
เอ้ยอันนี้ง่าย
เออมาเถอะ
อ่ะ เริ่มก่อน
เอียง
ทะเลเท่
ไม่ถูกค่ะ คุณฉัดคุณเป็นความหวังของช่วยทีมค่ะ
โอ้ยอันนี้คือที่ไหนอะ
อ่า
อ่ะไม่เอาประเทศไม่รู้
ฮะเยอะ
ละ
มัน
อยู่เยอรมันค่ะ
กัน
กำแพงเบอร์ลิน
ถูกค่ะ
เก่งมาก
เป็นไงล่ะคุณเข้าใจกติกาคุณ
อ่ะ
ห้ามทำท่า ห้ามทำท่า ไปบุ๊กไปคำแรก เปิดเลยเพื่อน
อ่า
เดิน
เที่ยว
มี
ของ
ขาย
มาก
เรือ
เยาวราช
เรือเรือ
น้
อัมพวา
เออ
ใกล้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 อัมพวาไม่ใช่
ำ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไอ้แก
ดำเนินสะดวก
ถูก
ถูกต้อง
เออ
ค่ะ
หุยเก่งมาก
เออ
โอ้โห
หูที่ไหนอะครับ
อ่ะ โอเค เราเพื่อความแฟร์นะมี bonus point เหมือนกันนะครับสิบพยางค์นะครับ
เพื่อความแฟร์ โบนัสโบนัส
อ่ะสองหนุ่มเลือก
อันนี้เอาจริงแล้วครับ
อย่า
นี่พยายามจะตายแล้ว
สองหนุ่ม
อันนี้เอาจริงแล้ว อันนี้เอาจริงแล้ว
อยากใบอันไหน
อ่ะให้บุ๊กเลือกเลย
อ่ะ
รู้จักอันไหนบ้างเพื่อน
อุ้ยอันนี้คือที่ไหนเนี่ยไม่
โอ้รู้จักอันไหนบ้างอันไหนอ่ะ
ไม่รู้จักเลย
หยิบหยิบมาสักอันหยิบหมดเลยฮะ
อ่าอ่ะ
อ่ะ
อันนี้อ่ะรู้จักไหม
เออหึอืม
อืม
อ่ะ ลองสิ
ถ้าพร้อมแล้ว
อ่ะ
มา
ประ
เทพ
อัง
กฤษ
อยู่อังกฤษค่ะ ไปเลือก
ฮะ
อ๋อลอนดอนไอ
ถูกค่ะ
มึงพูดขนาดนั้นเขาก็รู้แหละ
ดวงตามาขนาดนี้
เก่งมากครับ
โอเค
โอ้พี่เก่งมากเลย
โอเค งั้นทีมนี้นะคะได้ไป 7 คะแนนเฉือนนิดเดียวเองนะ แต่เนื่องจาก f o r c e Book อาจจะมีความยากในกติกานิดนึง ถือว่าเราให้ทั้งสองทีมแล้วกันเนาะพี่ฟอสพี่บุ๊กเนาะถือว่าสนุก
ครับผม
ได้ครับ
สนุกกันแล้วกันนะคะโอเค
โอเคได้
งั้นเดี๋ยวลง standby ข้างล่างได้เลยนะคะ
มันยากเหมือนกันเนาะ
ครับขอบคุณนะครับ
ให้พูดทีละคำเนี่ย
ยากไหม
ยากยาก
ยากไหม
มันห้ามใจยากเหมือนกัน
แต่พี่มินชอบมากเลยนะ ทุกครั้งที่ป้ายไปอ่ะ จะได้ยินประโยคนึงจากบุ๊กตลอดคือ ที่ไหน
รู้ไม่ค่อยรู้สถานที่
คือ มันคือที่ไหน
เท่าไหร่
มันคือที่ไหนเออวันนี้โจทย์มันอาจจะยากนิดนึงที่มันเป็นสถานที่สำคัญทั่วโลกเลยครับอ่ะโอเค พี่ฟอยพี่บุ๊กถ่ายรูปกับแฟนๆก่อนครับ ไม่ต้องนั่งก็ได้ครับย่อย่อย่อได้โอเค ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะ ร่วมสนุกกันนะ
ครับขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับ
Thank you คุณอิงนะคะ Hope you have fun โอเค ทีมต่อมาค่ะ พี่ฉัดคะพี่ปกติพี่ฉัดไปเที่ยวทั่วโลกเหรอคะทำไมถึงรู้จักที่เยอะจัง
จริง โอ้ทำไมทำไมพี่ถึงแบบเซียนขนาดนี้อะครับอ้าวเหรอ
ไม่แกล้งน้องแกล้งพ่อพี่บุ๊กถ่ายรูปพี่บุ๊กถ่ายพี่บุ๊กถ่ายรูปอ่ะโอเค
ผมไม่รู้จักเลยอ่ะ
โอเค เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะค
คร
ขอบคุณครัั
บ
บ
ะ ยากไหม
มันยากยากตรง
มันเป็นเซตเกมใหม่หมดเลยด้วย แล้วมันก็จะมีความยากนิดนึง แล้วก็ไม่ได้เตรียมกับน้องก่อนนะคะ
แต่พี่ๆเขาเก่งมากอ่ะพี่ๆโอ้โห
มันก็เลยจะมีความ
ตอบได้ไงอ่ะ
ใช่อะแต่ฟอสบุ๊กพี่มินเชื่อว่าพวกคุณอะ sync กัน เพราะฉะนั้นอะ
ครับผม
เราจะให้คุณขอบคุณแฟนๆ หรืออยากพูดอะไรกับแฟนๆ ก็ได้ โดยที่พูดคนละ
อ่าโอเคอันนี้ง่าย
ทีละ
พยางค์
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเลย
คำทีละคำ
อันนี้ง่ายเลย
ทีละพยางค์นะ
อันนี้ง่ายเลย
คีย์คือขอบคุณแฟนๆแต่
อ่า
หรือว่าจะ
พูดได้ทีละคำนะ
อ่าอันนี้ง่ายเลยอันนี้ง่ายเลย
พูดอะไรกับแฟนๆก็ได้นะหรือว่าจะพูดอะไรกับแฟนๆ
อันนี้ง่ายเลย
ก็ได้นะ
อ่ะ มาเริ่ม
อะไรครับ
ห้ามจบด้วยคำว่าขอบแล้วคุณนะ
อ่ะ
อ่าโอเค
โอเค พร้อมแล้วเริ่ม
เริ่ม เริ่มเลยเพื่อน ดี
ใจ
ที่
ทุกข์
ได้ฮะ
คุณไม่ฟังผมอ่ะ
ดีใจ
ที่
ทุก
อ่าผมทุกข์ไง
ดีใจ
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมทุก
ดี
อ่ะ
คนเมื่อเมื่อกี้เป็นการซ้อมนะคะค่ะ
เอาใหม่ อ่ะอ่ะอ่ะเอาใหม่ เอาบุ๊กเริ่มอ่ะ
เทคสองเริ่ม
ขอบ
คุณ
ทุก
คน
ที่
มา
หา
พวก
เรา
ณ
ที่
แห่ง
นี้
ดี
มันดูโคตรสกมากเลย
ดี
ดีใจ
ที่
ได้
เจอ
ทุก
คน
นะ
ที่
ที่นะนะที่อะไรวะเพื่อนมันต้องนะ
นะ
นะ
เออ
ที่
นะ
แล้วฟอนก็ที่ถูกปะ
เออ
นะที่
เออ
แห่ง
นี้
และ
พวก
เรา
จะ
ได้
เจอ
กัน
อีก
ไหม
แน่สิเพื่อน
อ๋อ
มึงจะไหมทำไมเล่า
อ๋อใหม่ขอใหม่
บักหานี่
จะได้เจอกันอีก
ไหม จะได้เจอกันอีกแน่
จะอ่ะ แน่ นอน
นะ
ที่
เอาสิ
ก็เหมือนเหมือนที่มึงพูดที่แหละ
โอเค
อ่าอ่าอ่า
อ่าเอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก เอาอีก
อ่าเอาประโยคสุดท้ายแล้วครับพี่มิ้น
ลุย
โอเค
สรรหา
อ่ะสุด
ฮะ
สุด
ท้าย
แล้ว
นะ
สุดท้ายแล้วนะ
นะ
ที่ เนี่ย
สุดท้ายแล้วนะครับ
อ๋อสุดอ๋อ
เราจะลากันแล้วไง
อ๋อสุดท้ายแล้วนะครับ
พวก
เรา
สอง
คน
ของ
ขอบ
คุณ
นะ
ครับ
ที่
มา
หา
พวก
เรา
รัก
มาก
มาก
นะ
จะเอาแบบไม่คิดไหม
อ่ะ
เอาแบบไวๆเลย
เอาแบบไวๆเลย
เอาแบบไวๆเลยนะ เอาไงดี เราขอบคุณนะที่แห่งนี้ไปแล้ว
อ่ะ
ยินดีที่ได้เจอแล้ว
อ่ะ
ฝากผลงานไหม
โอเค
มาหนึ่งสองสามฝากผลงาน
ฝากผลงาน
ของ
พวก
เรา
เรื่อง เราเรียกว่าไง
เพอ
เฟก
เทน
ไลน์
เนอร์
จาก
ออน
ปลาย
ปี
นี้
แน่
และนะ ชอบปลายนี้แน่
นอน
นอน
เจอ
กัน
ใหม่
โอ
เค
โอเค
มี
มี
อีก
เยอะแยะ
มากมาย
อ่ะ
โอเคบอลบุกค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอาฝากฝากดี
อ่ะฝากดีอ่ะฝากก่อน
เอาฝากดีๆเอาฝากดี
ๆครับผมยังไงพวกเราทั้งสองคนก็ขอบคุณทุกคนที่มาหามากๆนะครับแหมรู้สึกไม่ได้เจอกันมานานก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับ Perfect 10 Liner นะครับผมไม่ใช่แค่พวกเรา f o r d Book นะครับ ก็จะมีอีก Mark Junior แล้วก็เพิร์ธซานต้า
อ่า
อ่าใช่ครับผมแล้วก็เจอกันแน่นอนนะครับปลายปีนี้ยังไงพวกเราทั้งสองคนก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ๆอืม
เจอกันอีกนะครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
สนุกดีนะ
สนุกดี สนุกในตอนท้าย
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ โอเค
สนุกสุดเลย
ณ ที่แห่งนี้ขอเชิญฟอสและบุ๊กไปถ่ายรูปกับแฟนๆณ
โอเค
ที่แห่งนี้
ได้ครับ
ณ ที่แห่งนี้ครับ